คลิปนี้นะคะก็เป็นวันที่สองที่เลมานวดแล้วก็อบสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ ก็มานอนรอที่เตียงเสียค่ะทุกคนเตรียมนวด รอสักพักนะคะ พี่เขาก็มานวดเปิดจุดขาทางซ้ายแล้วก็ขวา อยากบอกว่านวดเจ็บกว่าวันแรกซะอีกค่ะทุกคน ความจริงแล้วนะคะ พี่เลเนี่ยปวดหลังมาตั้งแต่ท้องแรกแล้วนะคะ เนื่องจากพี่เลเนี่ยผ่าคลอดแบบบล็อกหลังก็เลยปวด พอนวดอะไรเสร็จสับแล้วนะคะ พี่เขาก็จะมาทับหม้อเกลือค่ะ ว้าว อยากบอกว่ามันร้อนมากค่ะ แต่ว่ามันดีต่อตัวพี่เลเองก็เลยต้องอดทนค่ะทุกคน พี่เขาจะประคบทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ ต่อมาก็จะมาเข้าตู้อบสมุนไพรค่ะทุกคน ร้อนมาก แล้วนี่ก็เป็นเหงื่อรอบแรกค่ะ ในกล้องเนี่ยเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ตัวจริงคือแบบว่าเหงื่อท่วมมาก รอบสองเสร็จแล้วเราก็ไปล้างตัวแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ ดูจากผมแล้วนี่คือเปียกโชกเลยทุกคนกลับบ้านกัน